วงการกีฬาไทยต้องสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงอีกครั้ง เมื่อหมิวพรปวีณ์ช่อชูวงศ์นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของไทย และมืออันดับ หก ของโลก ประกาศถอนตัวจากการรับใช้ชาติในศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ชนวนเหตุไม่ได้เกิดจากอาการบาดเจ็บ แต่เกิดจากความหมดใจ แม้ว่าล่าสุดเรื่องนี้จะจบลงแบบ happy ending หลังร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าต้องลงมาเป็นกาวใจเคลียร์ปัญหา จนน้องหมิวยอมเปลี่ยนใจกลับมารับใช้ชาติ แต่คำถามใหญ่ที่สังคมกำลังตั้งคำถาม คือทำไมปัญหาเหล่านี้ถึงเกิดขึ้นซ้ำซาก ทำไมเราต้องรอให้นักกีฬาระดับโลกประกาศถอนตัวประท้วง หรือรอให้การเมืองเข้ามาแทรกแซงวงการกีฬา The Story Episode นี้จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกถึงวิกฤตศรัทธาของวงการกีฬาไทยที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้กันครับ ปมปัญหาระอุขึ้นจากการที่นักกีฬาระดับโลกหลายคนถูกสมาคมหักเบี้ยเลี้ยงฝึกซ้อมอย่างหนัก เหตุผลเพียงเพราะไม่สามารถเดินทางมาทดสอบสมรรถภาพร่างกายตามกำหนดของกกทได้ ทั้งที่ในช่วงเวลานั้น พวกเขากำลังแบกธงชาติไทยแข่งขันเพื่อชาติอยู่ในต่างประเทศ ดราม่าครั้งนี้รุนแรงถึงขั้นที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าต้องลงมาเป็นกาวใจเรียกทุกฝ่ายทั้งผู้ว่าการกกทผู้บริหารสมาคมและตัวนักกีฬามาเคลียร์ปัญหาเป็นการด่วน และบทสรุปก็คือหมิวพรปวีณ์ตัดสินใจยอมเปลี่ยนใจกลับมารับใช้ทีมชาติอีกครั้ง หลังได้รับคำมั่นว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการชุดพิเศษขึ้นมาตรวจสอบความโปร่งใสของทุกสมาคม แต่การที่นักกีฬาระดับโลกต้องใช้การถอนตัวเป็นอาวุธสุดท้ายเพื่อเรียกร้องการแก้ไขและต้องรอให้ผู้มีอำนาจทางการเมืองลงมาแก้ปัญหาที่ควรจบในสมาคม ได้จุดประกายไฟให้สังคมหันมาตั้งคำถามอย่างจริงจัง ว่าทำไมนักกีฬาไทยที่มีศักยภาพระดับโลก จึงมักตกม้าตายไม่ใช่เพราะคู่แข่ง แต่เพราะระบบของเราเอง ปรากฏการณ์หมิวพรปวีณ์ไม่ใช่ครั้งแรก และน่าเศร้าที่อาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายมันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของปัญหาเชิงโครงสร้างที่หยั่งรากลึกในวงการกีฬาของประเทศไทย ซึ่งสามารถแยกย่อยได้ดังต่อไปนี้ คู่ต่อสู้ที่แท้จริงของนักกีฬาไทยอาจไม่ใช่คนในสนาม แต่คือขั้นตอนและเอกสาร มันไม่ใช่แค่สมาคมแบดมินตันที่เกิดปัญหา ย้อนไปเมื่อสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่านักกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบห้า ในหลายชนิดกีฬา ไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยงฝึกซ้อมมานานกว่า สี่ เดือน ทำให้นักกีฬาบางคนต้องกู้หนี้ยืมสิน เพื่อมาใช้จ่ายเป็นการเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อชาติ ปัญหาความล่าช้านี้มักเกิดจากกระบวนการเบิกจ่ายงบประมาณที่ซับซ้อนและล่าช้าจากหน่วยงานกลาง อย่างเช่นการกีฬาแห่งประเทศไทย และกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ซึ่งต้องรอการอนุมัติตามขั้นตอนราชการ แม้ว่านักกีฬาจะเริ่มฝึกซ้อมไปแล้วก็ตาม กรณีกฎการทดสอบร่างกายคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด ระบบราชการสร้างกฎนี้ขึ้นมาโดยไม่คำนึงถึงบริบทของกีฬาอาชีพสมัยใหม่ นักกีฬาที่ตระเวนแข่งทั่วโลกไม่สามารถแยกร่างกลับมาทดสอบร่างกายตามตารางเวลาที่ตายตัวของราชการได้ ผลลัพธ์ก็คือนักกีฬาต้องต่อสู้กับความไม่แน่นอนทางการเงิน ขาดขวัญกำลังใจ และรู้สึกว่าตนเองถูกระบบทอดทิ้ง ทั้งที่กำลังทำหน้าที่เพื่อชาติ ปัญหาที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้ระบุด้วยตัวเองว่าเป็นปัญหาหมักหมมมานาน คือเรื่องการบริหารภายในสมาคมกีฬาต่างๆ เมื่อสมาคมไม่ใช่เพื่อกีฬา ตำแหน่งในสมาคมกีฬาหลายแห่งถูกมองว่าเป็นเรื่องของอำนาจบารมีและเครือข่าย มากกว่าการเข้ามาเพื่อพัฒนาวงการกีฬาอย่างจริงจัง กรณีสมาคมเปตองก็เคยมีปัญหาเรื่องความไม่โปร่งใสในการเลือกตั้งนายกสมาคม และปัญหาการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยง จนเกือบทำให้ไทยถูกแบนออกจากการแข่งขันระดับนานาชาติ เช่นเดียวกับกรณีสมาคมฟุตบอลไทย ก็มักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเมืองภายในที่ส่งผลต่อการตัดสินใจ เช่นการปลดโค้ชที่ถูกมองว่ามีปัจจัยอื่นมากกว่าผลงานในสนาม หรือการบริหารหนี้สินในยุคก่อน และเมื่อการเมืองนำหน้าการกีฬา การจัดสรรงบประมาณ การเลือกนักกีฬาหรือการจ้างงาน มักจะถูกตั้งคำถามว่าเป็นการเอื้อประโยชน์พวกพ้องหรือไม่ แทนที่จะยึดหลักความสามารถเป็นที่ตั้ง ระบบอุปถัมภ์นี้ทำให้สมาคมกีฬาหลายแห่งกลายเป็นองค์กรปิดที่คนนอกตรวจสอบได้ยาก และคนที่อยู่ข้างในก็มุ่งรักษาอำนาจมากกว่าพัฒนานักกีฬา เมื่อระบบราชการล่าช้าและการเมืองภายในเข้มข้น สิ่งที่หายไปคือความเป็นมืออาชีพในการบริหารจัดการ ดราม่าแบดมินตันคือบทพิสูจน์ที่ว่าสมาคมล้มเหลวในการสื่อสาร แทนที่จะประสานงานกับกกท.ล่วงหน้าว่านักกีฬาติดภารกิจแข่งขันเพื่อชาติ ทางสมาคมกลับปล่อยให้กกท.ดำเนินการตัดเบี้ยเลี้ยงนักกีฬา แล้วจึงค่อยตามแก้ปัญหาเมื่อเป็นข่าว นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจ ว่างบประมาณค่าอุปกรณ์ เช่นลูกขนไก่ จากโครงการโอลิมปิก สองพันยี่สิบ เพิ่งถูกส่งมอบให้นักกีฬาในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือล่าช้าไปกว่า สี่ ปีเต็ม นี่คือความล้มเหลวของการบริหารจัดการที่ไม่อาจยอมรับได้ และวงการกีฬาไทยมักตื่นตัวเมื่อเกิดดราม่าหรือเมื่อนักกีฬาไทยได้เหรียญโอลิมปิก แต่ขาดการวางแผนระยะยาวอย่างเป็นระบบ เมื่อเกิดปัญหาผู้บริหารมักใช้วิธีการตั้งคณะกรรมการ หรือเรียกมาคุยเพื่อดับไฟเฉพาะหน้า แต่ตัวโครงสร้างของปัญหาก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม บทสรุปของดราม่าหมิวพรปวีณ์ที่จบลงด้วยการที่เธอได้กลับมารับใช้ชาติ แม้จะเป็น happy ending เฉพาะหน้า แต่ก็เป็นภาพสะท้อนที่เจ็บปวดที่สุดของปัญหา มันแสดงให้เห็นว่าระบบล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ล้มเหลวจนกระทั่งนักกีฬาระดับโลกต้องใช้การถอนตัวเป็นอาวุธสุดท้าย เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม และล้มเหลวจนต้องให้อำนาจของการเมืองจากภายนอกเข้ามาแทรกแซงเพื่อแก้ปัญหาที่ควรจะเป็นหน้าที่พื้นฐานของทางสมาคม การประกาศควิกวินของรัฐมนตรี หรือการตั้งคณะกรรมการชุดพิเศษของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า คือสัญญาณที่ดีต่อวงการกีฬานะครับ แต่ตราบใดที่การผ่าตัดใหญ่ระบบอุปถัมภ์และการปฏิรูประบบราชการให้ทันสมัยยังไม่เกิดขึ้นในวงการกีฬา เราก็คงต้องเห็นนักกีฬาฝีมือระดับโลกอีกหลายคนต้องต่อสู้กับระบบหลังบ้านที่ผุพังนี้ ควบคู่ไปกับการต่อสู้กับคู่แข่งในสนามกีฬาและเราก็คงต้องเห็นข่าวการตกม้าตายของนักกีฬาไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่เก่งนะครับ แต่เพราะระบบไม่อนุญาตให้พวกเขาไปถึงดวงดาว และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ The Story Episode นี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบเนื้อหาที่เรารวบรวมนำมาเสนอ แล้ว The Story จะกลับมาใหม่ในตอนหน้า จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น รอติดตามชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Matichon TV กันด้วยนะครับ